สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราวางแผนค่าโทรศัพท์ไปก็มีคำถามตามมาว่าแล้วหนูจะหาเงินที่ไหนไปหยอดกระปุกไอ้สามสิบบาทเนี่ยนะจะไปหายังไงโอ้โหมาอันนี้เราก็ต้องมาวางแผนเซนะ ว่าเราจะไปทำอะไรอันนี้ต้องบอกต้นทุนก่อนเพราะว่าน้องคนที่ถามเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่มีที่ดินเป็นเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะอันนี้เอาหลักการเลยเอาโอ้ย อันนี้ต้องบอกว่าลองเดินไปที่ตลาดสิไปดูแผงที่เขาขายผักขายอะไรเนี่ยเขาขายกันกำละสิบบาทสิบบาทก็เห็นไหมกำละสิบบาทถั่วฝักยาวเอ้ยพริกเอ้ยพริกใส่เป็นถุงใส่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสิบบาทสิบบาทสิบบาท อยากอยากได้สามสิบบาท ไม่ได้ยากเลยขอพ่อขอแม่นะที่หลังบ้านนะนะที่มันติดบ้านหาติดบ้านทำไมต้องหาติดบ้าน โอ้มันอยู่ไกลบ้านแล้วขี้เกียจเดินนะนะมันอยู่ <laughs> มันอยู่ติดบ้านเนี่ยดีมากเลยนะว่ามันจะได้ขยันเดินไงแล้วก็ไปดูเกษตรของเราขอพ่อขอแม่ที่ข้างหลังสักแปลงหนึ่งนะเออสักสักครึ่งไร่ก็ได้หรือสักยี่สิบวาก็ยังไหวเลยสิบวาร้อยวาเอามานะก็ปลูก เราก็ไปปลูกสิปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักปลูกฟักปลูกแฟงปลูกแตงกงแตงจะปลูกอะไรปลูกเข้าไปเลยแล้วก็แนะนำเวลาปลูกเนี่ยนะปลูกให้มันเป็นเกษตรแบบอินทรีย์ไม่ต้องมีสารเคมีไม่ใช่ว่าโอ้โหไปฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าแมลงเออพี่ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านเนี่ยบางทีไปเด็ดกินเดี๋ยวจะตายยกครัว <laughs> ไม่ควรเลยไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นแบบเกษตรอินทรีย์เอาใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละก็ไปหาฟางหาเศษหญ้าเศษอะไรมาทับมาถมมาหมักทำเป็นดินทำดินหลังบ้านรอให้ดีแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรปลูกไปนะปลูกไปให้เยอะๆแนะนำว่าอย่าปลูกเยอะประเภทเดียวนะประเภทแบบโอ้โหฉันปลูกแต่พริกก็ปลูกแต่พริกเลยอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไอ้ไอ้แบบนี้ประเภทแบบนี้มันหาแมลงลงไม่ใช่ <laughs> ปลูกให้มันหลากหลายเพราะปลูกหลากหลายแมลงมันจะงงมันมันจะกินอะไรอ่ะมันเยอะเราก็ปลูกไปอย่างละสามต้นห้าต้นสามต้นห้าต้นนะปลูกเข้าไปอ่ะในพื้นที่เล็กๆของเรานี่แหละปลูกมันหลากหลากหลายหลายไว้สามต้นห้าต้น วันวันหนึ่งไม่ได้เสียเวลาเยอะแยะแค่เดินไปรดน้ำดูแลมันให้เต็มที่เลยนะพื้นที่ร้อยวาสองร้อยวาไม่มีทางเกินชั่วโมงเราไปรดน้ำนั้นแล้วก็ไปเดินดูมันหน่อยว่ามันเหี่ยวไหมมันเจริญงอกงามดีไหมอ่ะแต่มันเหี่ยวมันเฉาจะทำยังไงให้มันเจริญงอกงามดีแล้วก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราเนี่ยนะ ไม่น่าจะเกินสามเดือนนะให้เต็มที่เลยนะสามเดือนสี่เดือนเนี่ยได้แล้วก็เด็ดไปขายกำละสิบบาท เอาไปสักห้ากรัมก็ได้ซื้อกรัมแถมกรัมเอาหกกรัมถือกรัมแถมกรัมเลยก็ไหวเลยนะเออเพราะมีต้นทุนอะไรนี่หว่าอยู่กับพ่อแม่นี่แล้วก็สบายแล้วก็ทำใช่ไหมพ่อแม่ก็ เป็นผลพลอยได้ทำไมอ่ะเอาลูกปลูกแบบนี้พ่อแม่เวลาขาดเหลืออะไรเดินเข้าสวนลูกไปเด็ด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 มาผัดให้ลูกกินอ้าแม่ได้ประโยชน์สองชั้นโดโชคสองต่อเลย ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปด้วย แล้วลูกก็ได้เด็ดเอาไปขายด้วยเป็นรายได้ด้วย เก็บหยอดกระปุกใส่ไว้ โอ้ยไม่นานหรอกผมรับรองได้เลย เด็ดสักสิบกรัมเนี่ยไม่ถึงปีอะผมจะบอกให้ <laughs> ไอ้พูดว่าสามสิบบาทนะก็ใช่ถูกมันดูน้อยสามสิบบาทคุณหยอดไปสักร้อยเนี่ยโอ้ยไม่ถึงปีหรอกครึ่งปีก็ได้ของแล้วเอออันเนี้ยก็เป็นเส้นทางหนึ่งอ่านี้แนะนำนะสำหรับคนที่ อาจจะ มีเป็นพื้นที่เออเป็นลูกเกษตรกรอยู่ต่างจังหวัดนะใช้เวลาเล็กๆน้อยๆของเราอ่ะเอามาทำเนี่ยก็เกิดประโยชน์แล้วมันก็ไม่ต้องไปนั่ง ทะเลาะตบตีกับพ่อแม่เถียงกับพ่อแม่ว่าจะเอารุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมอ่ะอ๋อเรามีเงินในกระปุกอ้าวมีเงินในกระปุกไม่ต้องไปบอกกับพ่อไม่ต้องคุยพ่อแม่เลยเราก็อ่าเรามีเงินเราจะซื้อพ่อแม่ก็ต้องอนุโลมมันเงินมันนี่หว่าพ่อแม่จะบอกว่าอะไรใช่ไหมอ่าอย่างมากก็แบบก็จะติ้งหน่อยมันแพงไปนิดนะลูกเก็บเอาไว้ใช้อย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แค่ นั่นกับเราเท่านั้นแหละนอกนั้นก็เงินเรานี่ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งเอาไปไปคิดต่อเอาก็แล้วกันแล้วหาว่าเส้นทางอื่นโอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการ หาเงินใส่กระปุกซื้อโทรศัพท์อ่าไม่คำถามก็ถามมาจะหาเงินหยอดกระปุกยังไงสามสิบบาทโอ้ถ้าจะทำให้มันง่ายนะมันก็ง่ายไม่ได้ยากอะไรหรอก ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ